วันนี้นะคะ Banana Land ดินแดนกล้วยๆนะคะบัมมี product ใหม่มานำเสนอนะคะ ก็จะเป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งฝ้ายจะเข็นเป็นเส้นใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเหมาะสำหรับการนั่งนะคะ แล้วก็เหมือนนั่งแล้วแบบไม่ลื่นเนาะ เหมาะสำหรับแคมปิ้ง แล้วก็ปูพรมหน้าทีวี หน้าที่นั่งเล่นนะคะ เป็นฝ้ายเส้นใหญ่เนาะ ซึ่งผืนหนึ่งขนาดประมาณ ผืนหนึ่งขนาดนะคะ แปดสิบสองคูณร้อยแปดสิบเก้าเลยนะคะ เกือบสองเมตรเนาะ หน้ากว้างก็คือหนึ่งเมตรเนาะ เอ่อ คือด้วยพอทอเสร็จนะคะ ผ้ามันหดเนาะ แต่พอวัดคือหลังทอเสร็จจะได้เหลืออยู่ แปดสิบเก้า แล้วก็คูณร้อยแปดสิบเก้านะคะ ดูลักษณะเส้นเนาะ อันนี้ผืนแรกนะคะ เป็นย้อมฝางนะคะ อ่า ใกล้ๆเลยเนาะ ดูเส้นฝ้ายนะคะ ย้อมฝางนะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะ อ่า จะเป็นการมีฝ้ายตุยแกมมานะคะ แล้วก็ ย้อม มะเกลือนะคะ นี่คือเส้นแบบเส้นใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเทียบให้ดูว่าเส้นฝ้ายปกตินี่เราจะมีเส้นแค่นี้เนาะ แต่อันนี้คือเหมาะสำหรับเป็นพรมนั่งเนาะ สำหรับแคมปิ้ง เส้นฝ้ายก็คือจะแบบเส้นใหญ่ใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะ ส่วนสีนี้นะคะ ผืนที่สามเนาะ ผืนที่สามจะเป็นการย้อมใบเพกานะคะ อ่า เพกาก็จะออกเหลืองๆเนาะ ส่วนอันนี้โอ้โห อันนี้คือแบบว่าตัวท็อปเลย คือเส้นมันจะใหญ่ฟูมากเนาะ ก็คือเป็นสีตุยนะคะ ตุยจางนะคะ ตุยจาง แกมด้วย อ่า สีดำๆก็คือมะเกลือนะคะ อันนี้คือผืนที่ดูระยะไกลเนาะ อ่า ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นฝ้ายตุย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ มะเกลือจะผสมกับสี เอ่อ อันนี้มะเกลือเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง มือ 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 อ่ะ นี่มะเกลือนะคะ มะเกลือนะคะ ผสมกับสี เอ่อ เขียวอ่อนๆเนาะ อันนี้มะเกลือคือสีดำนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนๆจากการย้อมธรรมชาติเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นตุยนะคะ อ่า ตุยผสมกับ เขียวอ่อนๆ อ่า เอ่อ สีของใบไม้มันจะ มันจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลเนาะ อ่า นี่ให้เห็นนะคะ แป๊บนึง ไป อ่า นี่นะคะ แผ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า พื้นต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ จะเป็นมะเกลือผสมกับเส้นฝ้ายนะคะ ใหญ่มากๆเลย เหมาะสำหรับแคมปิ้ง แล้วก็เป็นสินค้าล็อตใหม่ที่สุดที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทอแบบผ้าฝ้ายมาทำเป็นที่แคมปิ้งเนาะ ส่วนอันนี้สำหรับใครที่ชอบสีครามนะคะ อันนี้เป็นสีครามสดเนาะ ก็จะออกแบบฟ้าทะเลอะค่ะ นี่ ฟ้าทะเลนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ฟ้าทะเลแล้วก็ นี่ฝ้ายเดี๋ยวนะฝ้ายตุยนะคะ คือเส้นใหญ่อย่างนี้เลย คือใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่า ให้เทียบดูระหว่างนี่เส้นยืนนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าผืนเดี๋ยวนะคะ หนึ่งนะคะ สองนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ อ่า มีทั้งหมด สิบสาม ผืนนะคะ เซตนี้เป็นเซตพรมปูพื้น ล็อตแรกนะคะ มีแค่ สิบสาม ผืน อ่า นะคะ นี่นะคะ บาง บางอย่างก็คือ เอ่อ บางผืนจะเป็นลายเนาะ นี่ จะมีลายลวดลายตุ่ม นี่มันจะเป็นลวดลายแบบนี้ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีก เดี๋ยวนะคะ เปิดให้ดู อ่า แต่ถ้าเป็นสีขาวจะลายไม่ชัดเนาะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆนะคะ จะลายชัดแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบ ผืนนะคะ